แล้วก็ประการที่สามก็คือ อัตถกิริยาแปลว่าการยังประโยชน์เกื้อกูล ทำประโยชน์เกื้อกูล อยู่ตรงไหนก็ตามแต่เราให้ทำประโยชน์เพื่อบุคคลอื่นผู้อื่น ถ้าเราทำประโยชน์ เราก็จะได้คุณประโยชน์กลับคืนมาและในสังคมนั้นก็จะมีความสุข
ไม่อาจารย์หนุ่มลำโพงเนี่ย อยู่ที่นู่น
การทำประโยชน์เรียกว่าอัตตกิริยาและตัวสุดท้ายก็คือ ข้อสุดท้ายก็คือ สมานัตตาเรียกว่าการวางตนสม่ำเสมอ ไม่ยกตนข่มท่านอันนี้สำคัญมากเหมือนกัน บางคนพอมีฐานะ มีความรู้สูงขึ้นหน่อยก็ยกตนข่มท่าน มองดูถูกดูหมิ่นแก่ผู้อื่น เราจะต้องวางตัวสม่ำเสมอ ความดี ที่ดีแท้จริงเราจะต้องวางตัวเป็นคนปกติ ไม่ยกตนของท่านให้วางตัวอยู่ด้วยดีสม่ำเสมอ เอาละท้ายที่สุดนี้
ฮัลโหล ฮัลโหล
อาตมาก็จะขอปรารภไว้เพียงเท่านี้
อาจารย์ท่านเก่งกำลังทวีอาจารย์หมอติดงานอยู่แป๊บหนึ่งนะ
หากเราอยู่ด้วยสันลาวัตถุธรรม ชีวิตเราและสังคมที่เราอยู่
โทรเดี๋ยวท่านโทรกลับนะครับแป๊บหนึ่ง
ก็จะมีความสมัครสมาน
พระอาจารย์กำลังเทศน์อยู่นะค้างสายแป๊บนะครับ
สามัคคีมีความสุข
เดี๋ยวท่านโทรกลับแป๊บหนึ่ง
ท้ายที่สุดนี้อาตมาขอความเจริญสุขสวัสดีจงมีแก่พวกเราทุกๆคนให้เราได้มีกำลังกายกำลังใจในการเจริญคุณงามความดียิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งให้สำเร็จในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาโดยชอบทุกประการ และให้เจริญพร้อมด้วยสิริอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณทั้งธนสารสมบัติจงไพบูลย์ทุกประการจงทุกท่านทุกคนด้วยอำนาจคุณพระกุศล ด้วยเทอญ
เดี๋ยวเข้าแถวตะวันจัดแถวอาจารย์จะมีข้อง ให้พวกเราเป็นไว้